มา มื้อเช้าค่ะคุณนาย วันนี้วันเสาร์ เช็ดปากหน่อย เช็ดปากหน่อยนะคะเช็ดตานิดนึงเงยหน้าดีจะก้มทำไม ต้องให้ดุขึ้นเสียง วันนี้มีข้าวต้มค่ะ อันนี้หัวไชโป๊ผัดไข่ค่ะ ตื่นสายเลยไม่ได้ให้กินยาก่อนอาหารเว้นมั่งไม่เป็นไร หมอไม่ว่ามั้ง คนดูแล จัดให้ อร่อยไหมคะ อร่อยกดไลค์ได้ไหมเนี่ย ได้อะแหมขัดจังหวะมองกล้อง โอเคเก่งมากเก่งไหมคะเก่งอย่างนี้ต้องกินกาแฟแล้วมั้ง เอาไหมเอา <laughs> อันนี้นั่งไม่ได้นะคะเนี่ยเอามือค้ำยันไว้ข้างหนึ่งเห็นไหม เป็นการบังคับให้นั่ง นางก็เอามือค้ำไว้ค่ะเนี่ยน่าสงสารไม่งั้นจะหงายหลังเลย ไม่ใช่หงายธรรมดานะหงายแบบตีลังกาลงไปเลยจ้ะนู่น ต้องมีหมอนรองรับไว้ ตลอด บอกว่าอย่างหงายหลังแบบหงายเก๋งไปเลย ก็ไม่ฟัง เดี๋ยวจะไปชงกาแฟให้นะ โอเคไหมโอเค นี่หัวไชโป๊ผัดไข่จะดำหน่อยนะคะ หัวไชโป๊มันดำนะไม่ใช่ไข่ไหม อันนี้ข้าวต้มก็จะแฉะนิดนึงไม่เป็นไร นานๆกินทีหัวไชโป๊ราชบุรีอร่อย อร่อยเนาะ เดี๋ยวกลางวันเอาน้ำร้อนใส่ข้าวต้ม มันจะแห้งนิดนึงเอาน้ำร้อนใส่เดี๋ยวจะไปต้มรอไว้ ตกลงกินกาแฟใช่ไหม มองหน้าดิกินเปล่าตบตาก่อน กินใช่ไหมจะไปชงให้นะโอเคค่ะ จัดให้กาแฟหน่อยวันนี้วันพระนะคะ อ้ำ กินไป นี่ มาดูคุณนายกินกาแฟยังไม่หยุดเลยค่ะ เวลากินกาแฟนี่นั่งตัวตรงนั่งได้นาน ถ้ากินข้าวนี่นั่งเป็นตุ๊กตาล้มลุกเลยค่ะ ใช่ไหม ใช่เปล่า <laughs> กาแฟนี่กินกระทั่งขอดแก้วเลยเห็นไหมคะนี่นั่งตั้งนานเดินเราไปทำงานหลายรอบแล้วเดินกลับมาคุณนายยังกินกาแฟไม่เสร็จ นั่งทนนะคะหรือทนนั่งก็ไม่รู้ สรุปแล้วนั่งทนหรือทนนั่งคะดูดิเห็นไหมค่อยๆซดเป็นไงคะ ต้องให้เขาแหละ วันนี้ให้รางวัลกาแฟ ดูดิเห็นไหมคะกาแฟนั่งซดทีละช้อนค่ะเป็นไง ยายังไม่ได้กินค่ะนี่รอไว้แล้ว ต้องใส่รอไว้เดี๋ยวคนดูแลลืม เป็นไงคะค่อยๆบรรจงใส่ปากซด สุดยอด ทนนั่งหรือนั่งทนคะคุณนายคะ คนดูแลยังมาเหน็บแนมอีก แต่เวลาให้นั่งกินข้าวนะคะหงายแล้วค่ะป่านเนี้ย เนี่ยนั่งตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอ้าวสดเป็นไงคะ กินข้าวนี่ตีลังกาแล้วค่ะต้องมีหมอนรองหนุนเห็นไหมเนี่ยมีหมอนรองไว้ ไม่งั้นคุณนายหงายหลังเลยค่ะ เห็นไหมข้าวหมดแล้วค่ะอันนี้ให้รางวัลคุณให้รางวัลคนเก่ง สดชื่นไหมคะ สดชื่นไหนเงยหน้าดิสดชื่นไหมคะ สดชื่นมากไหม ยิ้ม <laughs> สงกรานต์แล้วนะเนี่ยวนมาอีกรอบหนึ่งแล้ว